ก็ผลงานอะไรเงี้ยสามนัด <laughs> ได้ได้ลงเล่นสามนัด แล้วก็ เป็นเป็นตัวลงไปทีหลังก็คือตัวสำรองทั้งสามนัดอย่างเงี้ยครับก็ มันเสมอซะสองแล้วก็ออกไปเยือนแล้วก็แพ้อะไรเงี้ย ผมว่ามัน มันน่าเสียดายอะไอ้ทุกเกมที่ ที่มันเสมออะไรเงี้ย เราขึ้นนำก่อนตลอดอะไรเงี้ยเราขึ้นนำก่อนหนึ่งศูนย์แต่ว่า สุดท้ายแล้วผลมันก็เสมออะไรเงี้ยมันมันน่าเสียดายที่แบบโอเคเรานำก่อน แล้วก็สองนัดที่เรานำอ่ะเป็นสองนัดที่เล่นในบ้านอะไรเงี้ย ก็เสียดายอ่ะผมเชื่อว่า เพื่อนๆที่ลงไปอะไรเงี้ยผมว่าทุกคนก็เสียดาย ผมว่าเป็น เป็นคนหนึ่งที่ มัน มันน่าจะได้สามแต้มอะไรเงี้ยผมว่าเหมือนโชคอาจจะไม่เข้าข้างอะไรเงี้ย แล้วก็ผลงานส่วนตัวก็ ใช่อาจจะได้บอลน้อยแต่ผมว่า นี่แหละมันคือฟุตบอลอ่ะมันมันไม่มีอะไรง่ายหรอกถ้าผมผมรู้ว่าผมจะได้บอลเยอะจะได้ยิงทุกนัดอะไรเงี้ย มันมันมันก็ หมดความท้าทายแหละผมว่ามัน มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรไม่มีผลอะไรครับผม